มัน work ไหมของ season ที่แล้วอ่ะ
อุ้ย
เทสยังไม่ได้ใช้เลยครับเสร็จแล้วแต่ว่า
อุ้ย
Bolt Shot ผมว่ามัน perk อ่อนสุดแล้วอะว่ามันต้องคิวแล้วต้อง reload
มัน work ไหมอ่ะผม
ประเด็นคือนั่นแหละต้อง reload นั่นแหละ
หาเรื่องด่าได้ตลอด
เอาวะเฮ้ย ตากล้องทำไมกูต้องไปเห็นอะไรอย่างนี้ตลอดเลยวะ
พี่หมี
เอาขาอ่อนเลยพอบอกว่าเฮียอะไรก็ ขาอ่อนตกเหวไปเลยเฮีย
สำหรับต่างจังหวัดนะ
เหลืออยู่ซ้ายครับโอ๊ยพอดีผมลงไปตรงกลางมา
โอ้โหกำลังขึ้นลิฟต์เลย
โอเค
อุ้ยเค
บางทีแม่งถูกมันแบบ
อะไรมาอะไรกับกูอีก
มันอยาก rumble ด้วยจัดไปเอาดิ
ทำไมต้องกับกู เออ
พี่โยไม่อยู่
เหตุผล
อันนี้เหี้ยจริง
มากไอ้สัส
อันนี้เหี้ยจริง